มีแค่นี้
เดี๋ยวทิ้งรอรอถ่ายรูปก่อน
เข้าช่วยนะเข้า รอถ่ายรูปเนี่ย
เข่ามันงอกตลอดเลยเนาะดูดิ
นู่นน่ะนู่นน่ะเข้าช่วยมานะนู่นนู่นนี่มาโยนทางนี้ดิทาง
เขาสวย
มาโยนทางนี้ที่จะได้ไอ้นี่
ไอ้พิงนี่ดิ
ไปสิ
ท้องมึงโยนทางไอ้พิงนี่ดิ แม่บอกให้มาโยนทางแถบไอ้พิงนี่ทางหน้าต่างไอ้พิงนี่
มากันตัวเล็กตัวน้อยแล้วนะ มาก็เที่ยวไปไม่เป็นนะรถ
โอ้โห
พบมาอู้มาเลยไอ้ตัวเล็ก น้องอย่าเพิ่งให้หมดรอตัวเล็กก่อนดิที่ตัวเล็ก
โอ้ตัวเล็กก็มี
ไอ้ท้องเปิดถุงไว้
บอกให้เอาตัวเล็ก
บอกให้เอามือ
เออมีดแม่ก็เอามาอยู่ในถุง อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
ทองเอ้ย ทอง
มันหักให้อยู่
ทอง
นี่ชอบไหมได้กินเล็กๆมันจะได้กินได้
อาจ่อยโอ้โห เขี้ยวแหลม เคี้ยวกินอย่างอร่อยอร่อย
โอ้ยกินเล็กๆเถอะกินใหญ่นั่นค่อย
เขาสวยมากเลยอ่ะ เขามันงอกตลอดเลยเนาะ
โอ้ตัวใหญ่มาแล้วงัวมาแล้ว นี่ถ้าท้องเป็นชิ้นเล็กน้อยงั้นมันไม่ว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อ้าว มาขออ้าว
<laughs> นี่ ไม่มีแล้วไม่ต้องมาดู แม่
นะ ให้เงินมันไหลมาเทมากันนะเดี๋ยวจะได้เอาอาหารมาให้นะลูกนะ รู้ไหมลูก อันนี้มาโดยไม่ได้ตั้งใจลูกมาไม่รู้
อ่า ขอ
เอาต้องต้องเอาท้องอยู่บนรถแล้วก็ทอดแล้วโยนไปให้มันรู้ ตัวเล็กๆใช่ไหม
ขอก่อน
ไม่กินไปเข้าแล้ว
ขอก่อนเออ เอา
ทองขึ้นอยู่บนรถทอง
ฮะ
อันตรายลูก
ฮะ
อันตราย
ไม่อันตราย
ขึ้นมาลูกมาแล้วมาเยอะแยะแล้ว
อ่าขอ เออ
มามามาพอพอ เอามันเข้ามาข้างในนี่ ทองเอ๊ะเราไม่รู้จักเออเดี๋ยวมันเพศกิน
อ้าว
เอามันเข้ามา
ไม่มีแล้วลูกไม่มีไม่มีแล้ว
มันเข้ามา
มันมาขอ
เออเออเออ
นั่นนั่นเห็นไหมโผล่หัวเข้ามาเลย
ไม่ต้อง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 
เดี๋ยวมีดโดนเดี๋ยวมีดโดนอ้วน
เออ เอาให้ก่อนเลย เอาให้ก่อนเลยเอาให้ไป
โอ้โหโดนลุมโดนลุมโดนลุม เห็นไหมล่ะ โดนลุมเห็นไหมล่ะ
เอาลูกเอา ไปไป
เอาให้ไม่